สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้ครับ ทีมงานรถตู้จะเดินทางกลับแล้ว เพราะพรุ่งนี้ต้องไปถ่าย เอ็ม วี ครับ ไปถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหมพรุ่งนี้ไปถ่ายที่ไหนอะ เอ็ม วี อะเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดูนู่นเอาตัวนู้นเอาตัวนู้นมีลมนู่นเอาดิเอาดิมามากับลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอากับลุงเอา เอาฝากพี่อีกทีนะ
ไปบ้านเด้อ
มือป่ะ
แม่น
มันอยู่ใกล้ใกล้บ้านบ่
สิบกิโล
เดี๋ยวจะเข้าไปหาแม่อยู่พอจะไปสั่งเสือ เอ็ดแบบแล้ว ไปแล้วครับทีมงานรถตู้
ไปแล้วเฮ้ย อันนั้นเสือ เสือนี่ อันนั้นของใครเนี่ย ของใคร
เอามาจากไหน ของเราเหรอ ของรถตู้เหรอ
รถตู้ไม่มี
เอารถตู้
บ่มีนะ เอามาจากแม่ฮักหรือเปล่า
พ่อบีไปโดนใส่
ฮะ
พ่อบีไปโดนใส่
พูดแล้ว ไปบ้านพอนนท์เลยหนูไปไทยเอฟวีมาเป็นป่ะ
ไปบ้านพ่อ
ไปจักอะ พอนนท์ พ่อไปหนังงานมันแล้ว มือนึงสิตามไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันพรุ่งนี้ ไปแล้วครับ
มีเด็กหน่อยดิ
ไม่ยากนะเอาวางไว้เต็นท์ก็ได้
ไหนเนี่ย จัดให้ หยุดยาก
พ่อ
เปิดไม่เปิดไฟล่ะ
เปิดไฟจะได้มองเห็น
มือพอกันครับอยู่จัตุรัสครับพี่น้องครับ งานพรุ่งนี้อยู่จัตุรัส เอฟซีทั้งเทพภูมิเด้อพอกันเด้อพี่น้องเด้อ
ข้างในเข้าไปข้างหลัง
สกายแล็บอยู่ใส่สกายแล็บอ่ะ
อยู่ทางออก
อยู่ทางออกคุณอ่ะ
เดี๋ยวเอามาใส่ขึ้นก่อน
ลูกเอาพ่อกอไปน้ำแน่ ก็บอกกันแล้วว่าจะเอาไป อะไร
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเกินรถไหม เปิดไฟเองนะเปิดไฟข้างหลังอีก
ทีมงานรถตู้จะเดินทางแล้วโอ้ยของฝากยังไม่หัก
ซื้อโรตีมาหาพ่อพ่อว่าจะพ่อ ขอบคุณจ้า
ผู้ใดเป็นคนเบิ่ง จี พี เอส
ขอบคุณจ้าแม่
เดี๋ยวพี่กดให้
แย่งแน่
จี พี เอส พิมพ์ทีจุด พี จุด อา
นั่นเอาโทรศัพท์ไปพนนเนี่ย ถือไปถือมาลืมมองไว้โรตีหาได้สามรถ มีถุงสองแล้วก็ดอกเอาไอ้เนี่ยใส่ถุงเดียวเลย
ไม่ได้มองนี่กลับบ้านบ่เอาเห็นงานอยู่บุรีรัมย์บ่
ไม่เที่ยว
หัวใจวายตาย ฆ่าคนทางอ้อม
พอหลงดอโตการนี่นี่นี่ผู้เสือดำนี่แหม่
พ่อลูกนี่ล่ะจิ๊กลิกจอกหลอกบอกแล้ว
แม่ฮักบอก
พญานาค
ได้ประกอบเนี่ย
หัวพญานาคไม่มีสังเกตได้
เออเดี๋ยวโทรไปเอามอเตอร์ไซค์ประกอบไป
เจ้ากระหนอ
เดี๋ยวไปไม่รอดเอามือพอกันมืออื่นครับพี่น้องครับ ทีมงานเดินทางแล้วพอกันหน้างานได้อีหลาจะไปถ่ายเอ็มวีก่อนนะครับมืออื่นครับนี่พอกันเด้อแฟนคลับ เอฟ ซี จัตุรัสคลิปนี้ฝากไว้สักนิดแล้วกันพี่น้องครับ ฝากเบิ้งแย่งช่องเล็กๆช่องน้อยๆช่อง ซี บี Official นำทะยานเข้าสู่ สองแสน subscribe ครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
ญาติเนาะญาติจังไดผู้นี้
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ